ลุงดอน เหยื่อตลาดเกรดพรีเมียม
ครับสวัสดีนะนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับ ผมออฟโชกุนนะครับเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตกปลาที่ อ่างดอยโทนนะครับ จังหวัดตากนะครับ มีน้าบอกมาว่า เป็นอ่าง หมู่บ้านนะครับ ดูทางเข้ามานะครับ <laughs> ทางค่อนข้าง ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันครับ แบบนี้ ไปตลอดนะครับ5 กิโลนะฮะ ไม่มีบ้านคนเลยมีแต่คอกวัวครับ ถ้าผมก็ไม่เคยมาอ่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ ครับจากเมื่อกี้ เราได้ขับรถมา5 กิโลนะครับ ก็ เห็นแต่ คอกวัวล้วนๆกับป่านะครับ ตอนนี้เราถึง อ่างนะครับ ไม่กินเลย โอเค ปกติมันจะกินหน้าไหนครับ
เช้า ถ้าได้
อ๋อ ครับ
ไป
ครับผม
ส่งของเลย
ครับ ก็เลยแวะเข้ามาน้องที่ร้านมาตากบอกว่ามีอ่างตรงนี้ ก็เลยแวะเข้ามาดูครับ โอเค ครับผมก็มีนานาตกอยู่นะครับแล้วก็สอบถาม นี่ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวเราลองมา ตกกันดู หมายก็ประมาณนี้ครับ ต่อในน้ำไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราลองมาตกกันดู แล้วขอไปละขออนุญาตเตรียมของเตรียมตัวกางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วเรามาชมกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับ ทีนี้ผมก็ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้ว ก็ ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ใช้ก็จะเป็น คัน 9 ฟุตนะครับ เบส 10 20 86อะไรอย่างนี้ครับงานปลานิลนะครับ ก็เห็นนะเขาได้ปลานิลอยู่นะครับไซส์ก็มีคละไซส์นะครับ มีตั้งแต่เล็ก ยัน ครึ่งโลนะ ประมาณนั้นนะครับ ที่เห็นนะครับ แล้วก็น้าเขาบอกว่ามี นวลจันทร์นะครับไซส์ประมาณ2 โล โลกว่านี้นะครับ ชุดสายหน้าวันนี้ผมก็จะใช้เป็น2แบบนะครับ เนื่องจากเหยื่อไม่ค่อยมีนะครับ มีลงนะครับผมก็จะใช้2แบบนะครับก็จะเป็น แบบตะกร้อตายนะครับลูกค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ เพื่อตีเรียกปลานะครับ ได้ปลาเข้าดีนะครับ เนื่องจาก ภาวะหมาย ไม่ค่อยมีนักตกปลามานะครับ ผมก็จะอาศัยเรียกปลานะครับ เป็นชุด ก็ตายแบบนี้นะครับ มันเป็นสองตัวนะครับ เห็นไหมครับ จับอีกแบบนึง นะครับ ผมก็จะใช้เป็น กอวิ่ง ลองใช้สองแบบนะครับ เป็นวิ่ง วิ่งลูกโตนะครับ แบบนี้ วิ่งลูกใหญ่นะครับเบ็ดขอเดียวครับ แล้วก็ มาถึงเหยื่อนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ ลุงดอนระเบิดหมายนะครับ มาถึงหน้าหมายผมก็จะใช้ ลำเหลืองนะครับ ผสมอีก หนึ่งทีนะครับ วันนี้ ลืมซื้อกะทินะครับ ที่ลืมครับ ลืมซื้อกะทินะครับ ดูวิธีผสมผมเลยนะครับ ของผมก็จะเป็น ไล่หัวก่อนนะครับ ผมก็จะนับแบบนี้นะครับ เนี่ย อุ้งมือนะครับ อย่างนี้ครับ ก็ ลองเข้มๆไปก่อนนะครับ เนื่องจาก ปลานี้ เคยเหยื่อผมไม่รู้ ผมก็จะใช้นี่ครับ สองอุ้งมือแบบนี้นะครับ ต่อ ลำหนึ่งซองนะครับ ลำเหลืองหนึ่งซอง ใช้แค่นี้ครับ พอ ลองไล่ดู อาจจะสัก สามอุ้งมือก็ได้ครับ ลองไล่เข้มดูก่อนนะครับ นะครับนี่ นะครับลองใช้แค่นี้ก่อน เขา ก็น้ำอ่างเนี่ยครับ ไม่มีกะทิมาครับ ลืม ดมดูนะครับ ค่อนข้างเข้มนะครับกลิ่น ปั่นมาเช้าแล้วก็มาเลยนะครับ ไม่เข้มเท่าไหร่ ก็ผสมน้ำอ่าง ตกเลยครับ น้ำอ่างไม่มีนะครับกล่องมานะครับในอ่าง ไม่มีอะไรนะครับ เอาแค่เหนียวตกได้นะครับ ผมก็จะ เหนียวเหนียวหน่อย เหนียวฟุ้งนะครับก็ไม่เหนียวมาก ง่ายมากครับผม ทำเหยื่อ เหนียวนิ่มๆเนี่ยครับแค่นี้พอ ครับเดี๋ยวไปตามกันครับ โอเคครับ ไม่เดียววางงี้มั้งพี่ ไม่เดียววางงี้ไหมไม่เดียววาง ปลาผีหรือเปล่า มาแล้วครับนะ ปลาตัวแรกนะครับ เป็นปลานิลนะครับไซส์สัก3 นิ้วมือ นี่นะครับ ตามชมกันต่อครับ
อัดวิดีโอ เออ
คนดูปลาแล้วครับ ไป1 แต้มนะครับ
สาม
ไซส์ไม่โต3 แต้มนะครับ เหยื่อเม็ดแรกครับ ครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ ตีเบ็ดแป๊บเดียวเอง กินเรื่อยๆนะครับปลา กินเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ หมดแรงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เก็บช็อตสวยๆให้ดูนะครับว่าจะมีไซส์ใหญ่ไหม <coughs> ตอนยังโดนปลานิลครับไซส์ปลาเค็มนะครับ อ่างเก็บน้ำดอนโทนนะครับ ดอยโทนนะครับ จังหวัดตากนะครับ เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นนะครับในช่วง พัก แรงนะครับ แล้วก็ เวลาทานข้าวเย็นครับต้องหยุดก่อนครับ ถ้าไม่หยุดตีเหยื่อก็กินอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้กินข้าวครับ วันนี้เราก็หุงข้าว พริกจอกนะครับของดีเมืองตาก พริกจอกแคบหมูนะครับ ก็ได้ผักกะเพรา1 ถุงนะครับ แล้วก็ ต้มมาม่า1 ซองนะครับ2 คนกับ แม่บ้านนะครับ นี้เราคงได้นอนค้างกัน2 คนครับ มีคนอยู่นู่นก็นานาปลาอยู่ไกลพอสมควรนะครับ นู่นเลยนะครับ นู่นนะครับ เห็นแหลมแหลมนู่นนะครับ บอกว่าจะนอนด้วยกันหนีกันไปสักไกลเลย ครับ เดี๋ยวผมมา ทานข้าวแล้วก็ ชมบรรยากาศยามเย็น ก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ จะลองถ่ายให้ดูนะครับว่าจะมีช็อตที่สวยไหม ครับทานข้าวก่อนครับ สรุปแล้วเย็นนี้ผมมีงานแก้นะครับคือ จากที่ตกไปพักนึงนะครับ ที่ ดูจากสังเกตลักษณะปลากินนะครับ ผมสังเกตว่ามันกิน แต่ก็ ตาย ไวกว่านะครับ แต่ก็ตายสองขอนะครับไวกว่า แต่ก็วิ่งขอเดียวนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแต่ก็ สองขอ ก็ตายสองขอครับ ฟ้าครึ้มๆนะครับคืนนี้ ก้อนเมฆ ใหญ่ๆห่างๆภาวนาให้ฝนจะตกนะครับคืนนี้ จะนอนหลับสบายครับ
อืมเนี่ยจับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ ใกล้มืดแล้วเดี๋ยวทำเหยื่ออีกสักชุดหมดแล้วชุดนึงนะครับเหยื่อที่ผมทำไว้ น้ำหนึ่งถุงหมดไปแล้ว เดี๋ยวทำเหยื่อใหม่ลองดูครับ ว่าจะกินดีเหมือนเดิมไหม โอเคครับ สวัสดียามเช้าครับอันนี้ขณะนี้ก็ได้เช้าแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมา กับเช้าที่สดใสนะครับเมื่อคืนฝนตกครับ โอ้ย เกือบแย่นะครับดีมีผ้าใบคลุมเต็นท์นะครับ งั้นก็ แย่เหมือนกัน เช้าที่สดใสนะครับฟ้าก็ยังแลบแป๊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 บอยู่เลยนะครับ ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยว เรามา เริ่มตีเบ็ดกันเลยดีกว่าเช้านี้นะครับ เม็ดแรกดูซิเป็นไง กลับเมื่อคืนฝนตก เมื่อเช้าเนี่ยยังกินอยู่ไหม
ตอนที่ดูพระอาทิตย์ตอนแรกยังไม่ตกเลย
นี่นะจะเปิดไว้
แค่ก็เปิดไว้ เลยนะ พอมันเป็นพักๆลงมันก็ลง อยู่ข้างนอก
ครับนะ ตั้งแต่ปลาเข้าเหยื่อเม็ดที่สองนะครับ ก็ยังไม่เคยได้นั่งเลยครับเพิ่งได้หยุดนะครับ โอเค ลองชมกันต่อครับ มาดูสิ มีช็อตกินทีให้ชมไหมเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายครับ ถ่ายไม่ทันจริงๆสองคนครับ นี่เราก็มี น้ามาแจมข้างๆแล้วนะครับ ติดตามชมครับ
ไม่ได้กินข้าวแล้ว
ทางท้ายก็กินเลย
เอาเปลี่ยนกัน
อุ้ย เสียเชือก
หลุดไปเลย
เออ เออ
กดคันลงไปก่อนดิ ข้าหลุดไปเลย
ตัวช่วยดีหน่อยนะ
ครับ
ลงได้เลย
เอาอาวุธเข้ามา
ผมก็กลับนะครับลุงก็กลับเหมือนกันนะครับ หมดเวลาน้อยไม่มีคนเฝ้าบ้าน
อ๋อเฮียของดอนน่ะ
ครับผม
เคยดูคลิปนะ
ไปดูคลิปเหมือนกันเลยใช่ครับลุง
ครับ เขา ไม่ห่วงความรู้อ่ะ
ครับ ลุงเคยดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเหยื่อลุงให้ไปใช้ด้วยนะครับ ลุงบอกว่าเขาทำคลิปออกมาดีนะครับไม่ห่วงความรู้นะครับ ลุงว่างั้น
วิธีผสมเหยื่ออะไรบอกหมด
ทีมงานเราก็มีหลายคนนะครับเดี๋ยวชมหน้าคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับ ก็ รับชมกันไปนะครับ อย่าลืมกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่มตกปลาลุงดอนนะครับ เราต้องเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วครับเพราะว่าจะต้องไปทำ ภารกิจอื่นต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวเขาน่าจะมาใหม่ครับวันนี้ผมก็มาตกด้วยชุด ลุงดอนระเบิดหมายนะครับ ของลุงดอนนะครับถือว่า กินดีกินจัดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตาม กันใหม่นะครับ EP หน้านะครับว่าผมจะพาไปตกปลาที่ไหนหรือยังไงนะครับ ครับ ฝาก ช่องตกปลาลุงดอนไว้ด้วยนะครับ กด ถูกใจกด Subscribe ไว้ให้พวกเราบ้างนะครับ ขอกำลังใจหน่อยนิดนึงนะครับให้พวกเรา กลุ่มเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับได้ทำคลิปสวยๆออกมาให้ นาๆนักตกปลาทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ เมื่อวานผมมาก็จะ5 โมงแล้วนะครับลงเบ็ดได้แป๊บเดียวก็มืดพอมืดมาปลาก็ไม่กินนะครับ ผมก็นอน3 ทุ่มนะครับเมื่อคืน จากเช้ามาอีก2-3 ชั่วโมงครับมาดูครับ ว่าได้ปลา แค่ไหนนะครับ ดูครับ ฝากชุดเหยื่อด้วยนะครับลุงดอนระเบิดหมายนะครับ นี่นะครับ ปลาที่ได้นะครับ นิลล้วนนะครับ ไซส์ก็มี ราคากันไปเล็กๆก็ไม่ถึงนางฟ้าครับ ไซส์พอ สวยครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกลุ่มตกปลาลุงดอนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมออฟจุกุลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ